ค่ะน้องนูดีเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมีประเพณีที่งดงามอีกประเพณีหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเดี๋ยวเรานำมาฝากคุณผู้ชมเป็นอย่างไรไปติดตามในรายละเอียดค่ะ
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเปิดงานเทศกาลประเพณีแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพุทธไสยญาติปอโดยมี นักท่องเที่ยวนะคะจำนวนมากนะคะมาร่วมงานและก็ร่วมส่งน้ำพระพุทธไสยญาติปอภูปอนะคะองค์ปู่องค์ย่าค่ะ วัดอินทรประทานพรพุทธสถานภูปอนะคะตำบลภูปออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นางศศิธรสุวรรณมณีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลประเพณีแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพุทธไสยญาติภูปอนะคะซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์วัดอินทรประทานพรตำบลภูปอ ขออภัยค่ะเทศบาลตำบลภูปอเทศบาลตำบลนามะเขือและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะร่วมกันจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคม 2568 นี้นะคะโดยหัวหน้าส่วนราชการและก็ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้าร่วมพิธีและร่วมส่งน้ำพระพุทธไสยญาติภูปอองค์ปู่องค์ย่าซึ่งประดิษฐานอย่างสง่างามค่ะณวัดอินทรประทานพรเป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาความเลื่อมใสและความผูกพันลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะประเพณีส่งน้ำองค์พระในช่วงวันวิสาขบูชาของทุกปีนะคะเป็นพิธีกรรมอันเปี่ยมด้วยคติธรรมและคุณค่าทางจิตวิญญาณสมควรอย่างยิ่งค่ะที่จะได้อนุรักษ์สืบสานและก็ถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลังค่ะ
กิจกรรมที่จัดขึ้นในงานเทศกาลประเพณีแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์สักการะพระพุทธไสยาสน์ภูปอ ประกอบด้วยขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์ส่งน้ำองค์ปู่องค์ย่า พิธีบวงสรวง ฟ้อนบวงสรวง การแสดงแสงสีเสียง Mini Light and Sound ในเรื่องเล่าขานตำนานภูปอ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำวัน การสาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ตลาดนัดชุมชนของดีบ้านฉันค่ะ ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยความศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชนนะคะ
ค่ะ